สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันจันทร์ที่ 19 สิงหาคม 2556 ค่ะ
มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดเก็บข้อมูลและประชาสัมพันธ์ การใช้ประโยชน์ที่ดินเกษตรกรรม เพื่อยกระดับการทำเกษตรสู่สากลค่ะ ที่โรงแรมนิวโทรอดอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้มอบนโยบายแนวทางการจัดเก็บข้อมูล และการใช้ประโยชน์ที่ดินเกษตรกรรม หรือการจัดโซนนิ่ง smart farmer ที่รัฐบาลให้ความสำคัญ และเป็นวาระเร่งด่วนเพื่อประโยชน์ของเกษตรกร โดยเฉพาะเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังยางพารา เงาะ มังคุด ทุเรียน ลำไย การเลี้ยงสุกร โคนม ไก่เนื้อ ไข่ไก่ กุ้งทะเลและสัตว์น้ำจืด โดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีจะมอบนโยบายทิศทาง การจัดโซนนิ่งเกษตรกรรมของจังหวัดจันทบุรี แก่ข้าราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัด วางแผนการจัดเก็บข้อมูลเพื่อการพัฒนาพื้นที่ การใช้พื้นที่ภาคการเกษตร สวนผลไม้ ปศุสัตว์ ประมงให้ชัดเจน ก่อนจัดเรียงความสำคัญ วางระบบซึ่งเป็นแนวทางในการป้องกันแก้ไขปัญหาผลผลิตล้นตลาด ราคาตกต่ำอย่างยั่งยืน ยกระดับฐานะความเป็นอยู่ สร้างรายได้ที่มั่นคงแก่เกษตรกร โดยจะมอบให้กับทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ข้าราชการผู้เกี่ยวข้องทั้งระดับอำเภอ ตำบล จะต้องนำไปประสานงานกับหมู่บ้าน ภายในวันที่ 31 สิงหาคม 2556 และลงพื้นที่ตรวจสอบการทำเกษตรที่อยู่ในพื้นที่ไม่เหมาะสม ซึ่งจะเป็นเหตุให้เกษตรกรลงทุนสูง กำไรไม่คุ้มค่า ต้องปรับเปลี่ยนให้เหมาะสม โดยอาจจะเปลี่ยนจากพืชเป็นการเลี้ยงสัตว์ และสำรวจพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์หรืออยู่ในป่า ซึ่งเป็นพื้นที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ว่ามีอยู่จำนวนเท่าไหร่ โดยจะนำเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินนอกจากนี้นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรียังเปิดเผยว่าการทำเกษตรของจังหวัดจันทบุรีไม่เน้นการปลูกหรือผลิตเก่ง แต่เน้นการผลิตมีต้นทุนต่ำได้คุณภาพมีความต้องการตามท้องตลาด และสามารถคำนวณกำหนดความต้องการของผลผลิตที่เพียงพอต่อความต้องการของท้องตลาดในแต่ละปีได้ หรือการจัดสรรนำเสนอการของงบประมาณ การจัดสรรห้องแช่เย็น การกำหนดราคาของกลุ่มเกษตรกรซึ่งเป็นการร่วมมือรวมกลุ่มในรูปแบบของสหกรณ์ หากมองถึงการเปิดประชาคมอาเซียน ค่าการตลาดการแข่งขันสูง กลุ่มเกษตรกรจะต้องรับมือ และรวมกลุ่มให้ยั่งยืน เพราะหากมองถึงอนาคตกลุ่มเกษตรกร จะสามารถกำหนดราคาผลผลิตของเกษตรกรได้เอง เพื่อยกระดับมาตรฐานสู่การเป็น smart farmer และระดับสากลค่ะ